สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องวิถีเกษตรรอบนี้ก็มาอัปเดตนะครับก็คือ อ่า นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ ตัวอวดตัวตัวอ่อนนะครับของ ด้วงแรดที่ทำลายต้นมะพร้าวนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของ อ่า ต้นมะพร้าวที่ อ่า ยืนต้นตายนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเข้าไป วางไข่แล้วก็ไปเจาะนะครับตรง ยอดมะพร้าวนะครับ ฝากไข่ไว้แล้วก็มันจะ กิน นะครับ ตรงยอดเขานะจนหมดเลยนะครับ เข้าไปถึงโคนที่เป็นอ่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะนะครับของด้วงมะพร้าวก็เลย มาถ่ายทำไว้บันทึกไว้นะครับ เพื่อให้ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ลักษณะของ ตัวอ่อนของด้วงมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นด้วงแรดนะครับที่ทำลาย มะพร้าว ถ้าพบเจอก็รีบทำลายนะครับ ถ้ามันเกิด บริเวณใกล้ๆของต้นมะพร้าวที่เราปลูกนะครับ ไม่ฉะนั้นต้นมะพร้าวของเรานะ จะเป็นแหล่งอาหารของมันนะครับ เนื่องจากว่าด้วงแรดนะครับ ประมาณสัก สามถึงสี่ ตัวตัวนะครับ ที่มันเกิดใน เอาไปวางไข่ใน ตรงยอดของมะพร้าวนะครับ ก็จะทำให้มะพร้าวนั้น ยืนต้นตายได้นะครับ ก็ควรจะรีบกำจัดถ้าเกิดว่าเห็นนะครับ นี่ก็เลยมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับ ลักษณะของเขาจะมีนะครับขาวๆคล้ายๆด้วงกวาง แต่ว่านี่มันเป็น อีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้วงแรด ศัตรู ทางธรรมชาติของ มะพร้าวก็จะมีด้วงแรดแล้วก็ ด้วงสาคูหรือด้วงมะพร้าวที่เขานิยมเลี้ยงกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมบอยกฤษกรช่องวิถีเกษตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ